เคยแหงนมองดาวบนฟ้าไหมครับ แล้วเคยเห็นกลุ่มดาวหมีใหญ่หรือเปล่า ที่เราคุ้นเคยกันในรูปกระบวยตักน้ำนั่นแหละ แต่รู้ไหมว่าตำนานเล่าขานเรื่องหมีใหญ่ไม่ได้มีแค่ดาวเจ็ดดวงแค่นั้นนะ เล่ากันว่าหมีตัวนี้ถูกสาปให้ต้องเดินวนรอบขั้วโลกเหนือไปตลอดกาล ไม่มีวันได้พัก ทำไมถึงโดนสาปล่ะ หลายคนอาจสงสัย เรื่องมันยาวครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ ๆ คือหมีตัวนี้ไม่ได้มีแค่ตัวกับขา แต่มีหางที่ยาวผิดปกติ ยาวแบบไม่น่าจะเป็นหางหมีได้เลย แล้วที่น่าขนลุกกว่านั้น คือดวงตาสีดำสนิทของมัน ว่ากันว่าดวงตาคู่นั้นมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง มองทะลุอดีต ปัจจุบัน อนาคต ลองจินตนาการดูสิครับ หมีใหญ่ที่มีหางยาวเหยียด เดินวนรอบขั้วโลกตลอดไป พร้อมดวงตาที่มองเห็นทุกสรรพสิ่ง ครั้งหน้าถ้ามองเห็นกลุ่มดาวนี้ ลองสังเกตดีๆ นะครับ เผื่อจะเห็นอะไรมากกว่าที่เคยเห็น